สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุทุกคนครับผมชื่อหน่อยนิทานก้อม มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมา อ่าพบพ่อกับบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าครับ ผมมาเกี่ยวเขาครับ เขาหน้าผมครับนี่งามบ่งามบ่ <laughs> เนี่ย ป้าเพิ่นกำลังเกี่ยวครับ
งามบ่งามก็นางแบบสูงร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เบิ่งเอาต้นเขา
อืม ปีนี้คนจนซาเขาเขาหน้าผม <laughs> ก็สิซาบ่มันว่างามเลือนหมู่เด้ครับ <laughs> เฮ็ดมาสามปีสี่ปีมันบ่งามจักเที่ยครับนี่ปีนี้ล่ะงามคักกว่าหมู่ <laughs> มันอยู่โน่นครับ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ขาดน้ำ คันแท้ขาด ป่านคันแท้เบิดเงินสามพันสี่พัน ห้าพัน ป่านคันแท้แล้วแล้วฝนก็บ่มา โอ้ย ตะไคร้เอาเงินห้าพันไปซื้อข้าวกินยังสิไข่นะครับพี่น้อง ก็หังว่าลิโตนเขาคันสิบ่เฮ็ดก็คือจังขี้ร้ายโพด ก็เลยได้เฮ็ดนี่ล่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เขางามคัก ซ้ำกันเบิดสู่ให้ เที่ยงกันจัดปัด
คนงามดูแล
งามคัก อืม ปีนี้เป็นข้าวดำครับทุกปีนั่นเป็นข้าวข้าวหว่าน ก็เคยดำอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ประสบความสำเร็จครับเพราะว่า ตอนนั้นผมใส่ข้าวใหญ่ครับพวก เขาก็ข้อหกครับน้ำขาด พอน้ำขาดแล้วก็บ่มีหม้องสูบครับสาน้ำอยู่สาก็เบิด
ปีนี้มันคนงามดูแล
ปีนี้ จังหวะมันดีครับฟ้าฝนก็เปลี่ยนใจครับ เฮ็ดนาถึงจังหวะพอดี ดำ คันแท้ก็บ่ค่อยขาดครับมาขาดจังหวะสุดท้ายก็ถือว่า เขาก็ตั้งลำตั้งโตมาดีแล้วครับ แล้วก็ฝนก็มาจังหวะสุดท้ายก็มา มาล้ำให้ครับพอดีประจวบเหมาะเลย
เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้ามาบาดนี่
นี่
เดี๋ยวจะว่านิทานให้ฟังเลยพี่น้อง
<laughs> ตาเที่ยงก็มักม่วนคือกันนี่ครับ
เป็นเรื่องเก่าๆสั้นๆเรื่องเก่าพญาคุณว่าให้ฟังเนาะเพิ่นบอกจำเพิ่นมาดอกแต่หัวหน้าก็เลยเว้าให้ฟัง นี่สองผัวเมียคู่หนึ่งเนาะ เออผัวเมียคู่หนึ่งเพิ่นก็ ฝนตกฟ้าห้องยามฟ้าไหม้ฝนไหม้เมื่อกบเขียดห้องเอื้องห้อง บ้าน ผู้เมียก็บอกผัวไปจับเอื้อง เออจับเอื้อง ผัวก็หาของหา ไฟอย่างดีไปจับเอื้อง พอเตรียมไว้แล้วก็บ่ไปแล้วว่านี่โก้ยเขา หาเมียอีก
เอาหาเมียเลย
โก้ยเขาหาเมีย <laughs> เดี๋ยวออกมาก็ กุ๊กกุ๊กกวนกวนอีกอยู่แล้ว จับห่อยาจับเอาของแล้ว ว่าสิไปก็บ่ไป เขาไปหาเมียอีกวัน ก็ บ่ทันโดนแล้ว สองตีนเมียก็ไทยเขาน่ะเอิกแล้วว่าตับเขามากอะ เปิดมุ้งออกมาเพิ่นแค้นมันเถอะอึ้งอึ้งน้องแอห้องมาเนาะอึ้งน้องแอเขาจะว่า อึ้งน้องแก่นะเพิ่นเพิ่นว่าบ่ว่าอึ้งน้องแอห้องมาอึ้งน้องแอ เมียห้องมาห้องห้องมาห้องมึงไปอยู่หยังนั่น มึงจะไปบ่ไปมึงเอาอีกอยู่บ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ทำนี่ครับสั้นๆ ก็ฟังชื่อเขาเจ้ามา โอ้คือบ่ฟ้องพี่มาอยู่
เลี้ยงเอียงก่อน
แต่ว่าที่
เลี้ยงเอียงก่อนบ้านะ
โอ้ เลี้ยงกังจังไปหลอนสาวเออเออนี่เลี้ยงกังจังไปหลอนสาว ผู้สาวนอน ผู้สาวนอนหลับแล้วเพิ่นสิไปสอนสาวเลี้ยงกังจังหลอนสาว ผู้สาวบ่นอนสั่นหัวเขาบ้าน เพิ่นก็ลอยไปลอยไปเรื่อยๆเที่ยงนี่กังจังนี่ก็ได้ ไปไปจับขาผู้สาวงาออก ของผู้สาวมาติดกันน้องก็ดังบ้าเที่ยงจังเลยผู้สาวว่า โตนเนี่ยเลยเปิดอาดลาดแล้วอ่ะ <laughs> เสียงคนหรือเสียงหยังสั่นมาใหม่ก็น่าสั่น ลอยเขามาใหม่ เขามาเองมานี่ก็ คอยแบบ พิจารณาอย่างคักนี่ยังอย่างคักเหรอครับ ไปจับขาผู้สาวงางบ้าว่าสั่นป้ามันไปอาลาเลยบ่ ว่าเขาขึ้นเลย
จักว่าตายเลยเนาะ
เยี่ยมมันกันเนาะ เออเออเออเรื่องนี้อยู่เรื่องนึง เรื่องไง
เอาเสียเสียเสียพี่น้อง
พอดีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมือเพิ่นไปซุ่ม ตี เพิ่นสิประซุ่ม เพิ่นสิไปประซุ่มตั้งเมียไว้ว่า เท้าเท้าท่าน เจ้านอนที่ตีที่ที่ประตูที่เดียวในเด้อว่าท่าน ให้มันออกกวนบ้านนี่ว่าท่าน เพิ่นสั่งเมียเพิ่น บาด พอผัวไปเวียด เมียเพิ่นก็มานอน ไงเลยมานอนอยู่ใกล้ๆหัวขั้นใด พอผัวกลับมาแต่ประชุมบาดนี่ ผัวบัดเห็นเมียนอนตางงางอยู่ก็หัวเข่าตุบาดนี่ หัวเข่าที่ตุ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 ของเมียนะกูเมียว่าเขาอีหลีนะแม่เขาอีหลีนะแม่ เฮ้ยเขา หัวหาย เฮ้ยมากก็บ่บอกแล้วสภาพ เรื่องอาจารย์หมูก้อม
คือจังเรื่อง
พี่พี่น้องเขาหน้าดำ ก็คือหน้าวาน ก็ที่ได้ดำบ่ ฟังวีระพงษ์ล่ำนะ เขาหน้าวานสารเคมี ก็เลยเดี๋ยวมาดำโตกกาดำ ขันประตองพี่น้องเขาเหี่ยวงู งามครับ
พอแล้วคือพ่อก่อนล่ำวีระวงศ์เนาะ
อันนี้อันนี้สีเฮ็ดในกระปุก หวยอยากได้มามาเอาเด้อครับมาเปลี่ยนเด้อมาซื้อ ซื้อก็จะขาย ขายกิโลละเศร้า
นี่ทางยัง ว่าสิเฮ็ดหลายเที่ยมันมันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่พร้อม เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดยาก เลี้ยงไว้เฒ่าปากเป็น นี่ แม่เฒ่าหนึงแล้วคนทุกข์คนยากนะจังซี่ คนทุกข์คนยากทักไร เขาก็บ่ค่อยมี เขาหน้าเพิ่นก็บ่หลาย ก็มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ทุกข์ๆยากๆบางเที่ยก็บ่มีข้าวเพิ่นก็เลยเอาห้ำมากีกิน เอาห้ำมากี มากีมาหมก บาดนี้มีพญาเมืองหนึ่งแล้วเพิ่นนั่ง เพิ่นนั่งสะแนนนั่งเกี่ยวมาซะแล้วบาดนี้ เพิ่นมา เยี่ยมยามประชาราษฎร์ เพิ่นนั่งเกี่ยวนั่งสะแนนมา พอดีมาถือกินกีห้ำไม่เท่านี่แล้วบัด ไม่เท่านี่กีห้ำหอมเป็นตาแซ่บคักเลย ตั้งเพิ่นก็ย่างมาไกลเดินทางมาไกลเพิ่นก็หิวหิวเนี่ยนะ ถือกินหอมหอมมันก็เลยอยากไปชิม ก็เลยไปถามเป็นหยังน้อว่าซั่นโอ้ยขาน้อยคนทุกข์คนยากว่าซั่นแม่เฒ่านั้นว่าคนทุกข์คนยาก ขาน้อยบ่มีข้าวกินก็เลยได้จี้ห้ำกินว่าซั่น มันคือหอมคักแท้ว่าซั่นให้เฮาซีมนำแหน่ปะหยังว่าซั่นว่า
อืม เออ
หอมคักแท้แต่อาหารในวังก็ยังบ่หอมหอมปานนี้ว่าซั่น เพิ่นก็เลย พญาก็เลยกิน ก็แซ่บคักแซ่บเนี่ยแต่ว่าพญานั่น อยากอายคน คันคนฮู้ว่าเจ้าของมากินจี้ห้ำนี่ <laughs> อย่าอยากอายคนนะ เป็นพญาผู้ยิ่งใหญ่มาหากินจี้ห้ำน้องคนยากคนจนนี่ ย่านอับอายขายขี้หน้าเขา ก็เลยสั่งไว้เท่านี้ไว้ว่า อันเจ้าจะบอกไผเด้อซั่นว่าเฮากินจี้ห้ำว่าซั่นว่า <laughs> บ้านนี้ แม่เฒ่าอันนี้แล้วก็คนปากเป็นเนาะ
อืม
แต่ละมือแต่ละเว้นบ่ได้เว้าบ่บ่มี เออ ต้องได้เว้าพื้นคนน่ะจังมีแห้งว่าเพศว่าเพศนี่นะ เออ แล้วอดบ่ล้นทนบ่ได้ อดเว้านำคนบ่ได้แล้วย่านแล้วถูกประหารนะ อดเว้านำคนบ่ได้แล้วไปเว้าใส่โกนไม้บัดนี้ โกนไม้อยู่หม้องระหว่างทางพญาเสด็จนั่นล่ะ เดินทางกายมา กระโดนไปหลายฟ้าหลายปีหอดยามฤดู ฤดู เขาประกวดประชัน กองนี้ กองกองใหญ่ กองยาว บ้าน เมี่ยงเขาก็เฮ็ดกองเฮ็ดประเฮ็ดหยังมาตีประชันกันบ่ล่ะเพิ่นก็บ่ทันได้มีไม้มาเฮ็ดกอง ก็เลยจำได้ว่า ระหว่างทางที่เพิ่นเคย เคยเสด็จไปนั่น เคยเห็นต้นไม้โกนต้นหนึ่ง เป็นไม้หาดโกน ต้นหนึ่ง ไม้หาดเป็นไม้เสียงดีเด้ ไม้ที่คนเอามานิยมเอามาเฮ็ดกลองเลยล่ะไม้หาดนี่ บ้านนี้ เอาไม้หาดต้นนั้น เอาไม้หาดโกนต้นนั้นมาเฮ็ดหั่น มาเฮ็ดกลอง เฮ็ดแล้วแล้ว ฮอดมืองานตีกลองว่าฉันเนาะ กลองบ้านเมี่ยง บ้านอื่น ตีขึ้นเปิดเปิงพุ่มพุ่มเปิดเปิงพุ่ม มีแต่ผู้หลังมวนๆ กองพญาบ้านนี้ ว่าแตะฟ้าขึ้นห้ำห้ำ <laughs> พญากินห้ำพญากินห้ำว่าซั่น โอ้ยเครียดแห้งหลาย เครียดคักเครียดเนี่ย มึงเด้อไม่เท่านี้นะกูจื้อได้แล้วท่าน จับไม่เท่านี้ว่าประหารชีวิตเลยท่านว่า จับไม่เท่านี้แล้วมาประหารชีวิต แล้วก็ตายเด้ ตายตายไปแล้วก็เกิดมาเป็นเต่ามานี่ แต่โวยชาติมาเป็นเต่า เกิดเป็นเต่าพยังจำความเก่าได้อยู่เนี่ย
อืม
ยังจำชาติเจ้าของได้อยู่ ก็เลยอยากกลับขึ้นไปบ้านเมืองเจ้าของ ตอนลำพังเจ้าของนั่นคันสิย่างก็คือสิว่าฮอดง่าย ก็เลยเลี้ยวไปเห็นหงส์บ้านี่ มีหงส์คู่หนึ่ง มาหากินหิมน้ำ ก็เลยไปขอไปนำเขา ไอ้หงส์ว่าซั่น ให้ข้อยไปนำแหน่ซั่นเจ้าสิไปไสซั่นเจ้าข้อยว่าสิไปเมือง พาราณสีนั่นแหล้วซั่นโอ้ยข้อยไปนำแหน่ว่าซั่น ข้อยมัน ไปผู้เดียวย่างกันย่างช้าๆไปบ่ ฮอดดอกว่าซั่นข้อยอยากไปบ้านเก่าเมืองเกิดข้อยว่าซั่น มาก็มาติเหรอซั่นเฮ็ดจั่งใดล่ะว่าซั่น หงส์อีกตัวหนึ่งก็เลยว่า เอาจั่งซี้ซั่นให้เจ้าคาบไม้เด้อ หมู่ข่อยสิยุงไม้คนละข้างว่าซั่นว่า ให้เจ้าคาบไม้ว่าซั่น หมู่ข่อยสิ หาเจ้าไปเองว่าซั่น ผมว่าจะเมาเด้อล่ะว่าซั่นว่า
หลุดปากดิติ
เออมันปากนี่ว่าซั่น ผมก็พาเต่าบินเวินเวินเวินไป บ้านนี้แล้ว มันก็ไกลเนาะเต่าก็บ่แม่นโตน้อยๆก็หนัก ก็บินต่ำลงต่ำลง บินไกล งานแต่งเฮียนหนึ่ง กำลังแต่งงานกัน จัดกำลังจัดงานแต่ง คนหลายๆคนเดียวเห็นบ้านนี่ หงหาบเต่า บินเวินเวินไปทั่วว้ายหงหาบเต่าหงหาบเต่ามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเอิ้นกันนะเบิ่ง แม่ทองนี่พดปากเป็นเท่าไรอยากโง่เท่าไรนะ บ้าเอิ้นเต่าหาบหงคักๆอะไรมันว่า ตกแล้ว บุ้ยตะเมาเนาะบ้าเต่าหาบหงคักๆกัน วิ่บักลงกลางงานเลย นับตั้งแต่มื้อนั้น งานแต่งเขาก็เลยเอิ้นงานกินดวงเออ นี่ที่มา บานี้หางเต่า เด่นใส่เงินโตคน เขาก็เลยเอิ้นหางเต่า ขี่เต่าเด่นใส่ขี้ตะแล่นี่ เขาก็เลยเอิ้นว่าขี่เต่า <laughs> เต่าซุมือนี่ล่ะ งานแต่งเขาก็เลยเอิ้นว่างานกินดอง เท่าซุมือนี่ล่ะคือ
อย่าไปฆ่าหงส์ตัวนั้นตายเด้อเนาะ
ที่มาที่ไปของเขาว่า กินดอง
อย่าไปฆ่าหงส์ตัวนั้นตายเด้อจังได๋จังเอาขี้เต่ามาใส่คน หรือมันกระดกกระเดี้ย
ที่เท่าปากเข็นนี่แล้ว มันมาเข้าข้างไร
ผัวเมียคู่หนึ่งเพิ่นนั่นเพิ่นพากันทุกข์กันยากหลายเพิ่นล่ะ เว้ากันไปจ่มกันไปแล้วจะมาทุกข์จะมายากแต่น้อเฮ็ดจั่งใดเราสิมั่งสิมีจักเทื่อว่าซั้นเพิ่นพากันจ่ม นอนอยู่ไร่อยู่นา เทวดาเพิ่นละได้ยินเพิ่นลิโตนชาติ
อืม อืม
เพิ่นละได้ยินเพิ่นละแปลงร่างเป็นคนมาพายฆ้องก้องล่องก้องล่องมา
โอ้โห
อืม ฆ้องอันนั้นอธิษฐานได้สามอย่าง บัดนี้อั่นเพิ่นเลยเอาฆ้องนั้นมาให้เทวดาเอาฆ้องมาให้
โหเทวดาของมาให้
อืม
ให้ตีตีได้สามเทีย
แม่น
อธิษฐานได้สามอย่าง
แม่น เพิ่นว่าหมู่เจ้าอยากได้หยังหมู่เจ้าอธิษฐานเอาเพิ่นว่า อันนี้ ผู้ผัวก็เลยว่ามาให้ข้อยตีก่อนว่าซั้นผู้ผัวว่า ผู้ผัวว่าเจ้าคิดซังเมียจั่งใดผู้นี้ก็เลยตีลองเบิ่งก่อนนะข้อยสิลองเบิ่งว่าซั้น สาธุเด้อให้อีนี่คอยาวกว่าเก่าว่าซั้นเพิ่นว่า ก็เลยตีตีเบิ่งว่าที่แรกคอก็ชี้ขึ้นเทิงฟ้าพู้นน่ะ คอเมียชี้ขึ้นเทิงฟ้าพู้น บัดนี้เพิ่นย้านเมีย ย้านเมียบ่คือเก่าก็เลยว่าเด้อบัดนี้ สาธุเด้ออีนี่คอสั้นกว่าเก่าบัดคอเพิ่นหลุบลงไปพู้นตีบัดนี้ เอาไปเอามาก็เลยว่าบัดเที่ยที่สามเหลือเที่ยสุดท้ายแล้วเด้อบัด โอ้ย ให้คออีนี่กลับคืนมาคือเก่าเด้อว่าซั้นผัวว่าก็กลับคืนมาคือเก่าก็เลยได้เมียผู้เก่าก็อยู่ส่ำนั้น
รวยครับ
ก็เลยว่ารวยครับแทนที่สิเอา
ก็บ่รวยซ้ำ
แทนที่สิเอาเนี่ยมันร่ำมันรวยคือ
อือแทนที่สิว่าแนวอื่นผัดจั่งใดจะไปว่าให้เมียจั่งซั้นสิซังเมียจั่งใดแหล้ว เพิ่นอยากได้เมียงามรึใดแหล้วเพิ่นจั่งว่า
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เศร้าเกี่ยวแล้วครับ คำแล้วครับจักหน่อยผมก็สิเมียบ้านเมียซองแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ให้ข้างเทิงครับเบิดให้กับ ให้นี่ได้ครึ่งให้ครับให้นี่ก็ประมาณไร่หนึ่งครับ เกี่ยวได้ครึ่งให้ มื้ออื่น ตาว่าแล้วก่อนเที่ยงแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า ก็มื้ออื่นผมก็คาธุระก็สิบ่ได้ออกมาครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ค่ำแล้วผมก็สิกลับบ้านกลับช่องแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมทิวน้อยนิทานก้อมขอลาพี่และน้องไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ บ่เป็น เอาไว้กันนะ โอ้